เขย่าขวัญวันละเรื่อง ตอนสยองขวัญตำนานผีพรายแห่งหนองน้ำลึก กลางป่าลึกของหมู่บ้านหนึ่งในภาคกลางของไทยมีหนองน้ำกว้างใหญ่ ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ในยามค่ำคืน เพราะมีเรื่องเล่ากันมานานว่ามันเป็นที่สิงสถิตของผีพราย วิญญาณหญิงสาวที่จมน้ำตาย และยังคงวงเวียนอยู่ในบึงนั้น รอคอยเหยื่อผู้โชคร้ายที่เผลอเข้ามาใกล้ ต้นกำเนิดของคำสาปย้อนกลับไปเมื่อกว่าร้อยปีก่อนที่หมู่บ้านริมหนองน้ำนั้นมีหญิงสาวชื่อ แก้ว นางเป็นหญิงรูปงามลูกสาวของกำนันที่มีคนหมายปองมากมาย แต่หัวใจของนางมีให้กับชายหนุ่มชาวบ้านธรรมดาชื่อ กล้า พวกเขารักกันลึกซึ้ง และให้คำมั่นสัญญาต่อกันว่าจะครองคู่กันไปตลอดชีวิต แต่แล้วโชคชะตากลับเล่นตลกกำนันผู้เป็นพ่อของแก้ว ไม่เห็นด้วยกับความรักของทั้งสอง และได้มั่นหมายแก้วให้กับขุนศรีข้าบดีผู้มั่งคั่งจากต่างเมืองแม้แก้วจะอ้อนวอนอย่างไรพ่อของนางก็ไม่ยอมใจอ่อน นางจึงตัดสินใจหนีตามกล้าไปแต่แผนการกลับถูกเปิดเผยกำนันโกรธมาก และสั่งให้ลูกน้องตามล่าพวกเขา คืนหนึ่งในฤดูฝนแก้วกับกล้าหนีไปจนถึงหนองน้ำลึกหลึงจะข้ามไปยังหมู่บ้านอีกฝั่งแต่ก่อนที่พวกเขาจะพ้นกำนันและพรรคพวกก็ตามทัน พวกเขาจับกล้าไปเฆี่ยนตีอย่างทารุณ ส่วนแก้วถูกบังคับให้กลับบ้านแต่ด้วยความเสียใจ และสิ้นหวังนางเลือกกระโดดลงไปในหนองน้ำแทนเสียงร้องสุดท้ายของแก้วสะท้อนก้องไปทั่วบึงก่อนที่ร่างของนางจะจมหายไป หลายวันต่อมาศพของแก้วก็ไม่ปรากฏให้เห็นอีกเลยบ้างว่าถูกกระแสน้ำพัดไปบ้างก็ว่าเธอถูกพลังลี้ลับดึงลงไปเป็นส่วนหนึ่งของบึงตั้งแต่นั้นมาหนองน้ำแห่งนี้ก็กลายเป็นสถานที่ต้องคำสาปตำนานที่เล่าขาน ไม่นานหลังจากเหตุการณ์นั้นชาวบ้านก็เริ่มพบเห็นสิ่งประหลาดในหนองน้ำพวกชาวประมงที่ออกไปวางอวนในยามค่ำคืนมักจะเห็นหญิงสาวร่างซีดเซียว ยืนอยู่ริม บึงในชุดขาวผมยาวปีกชื้นปากของนางมีรอยยิ้มแปลกๆที่ดูเย็นชาพวกเขาเล่าว่าเมื่อลองเพ่งมองดีๆนางไม่มีเท้า บางคืนได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบาดังมาจากกลางน้ำ และบางครั้งเสียงนั้นก็แปรเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเยาะแฝงด้วยความโศกเศร้าหลายครั้งที่มีชาวบ้านลงไปหาปลาแล้ว จมหายไปอย่างไร้ร่องรอยคนเฒ่าคนแก่จึงเชื่อว่าผีพรายแก้วยังวงเวียนอยู่และจะดึงผู้คนลงไปเป็นเพื่อน ความพยายามปลดปล่อยวิญญาณ มีหลายครั้งที่หมอผีถูกเชิญมาทำพิธีสะกดดวงวิญญาณบางคน พยายามปลดปล่อยเธอด้วยการทำบุญใหญ่ แต่ทุกครั้งที่มีพิธีกรรม บึงน้ำกลับปั่นป่วนลมพัดแรงจนต้นไม้ลู่เอ็นบางครั้งยังมีเสียงหัวเราะของหญิงสาวลอยมากับสายลมราวกับเย้ยหยันว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้นไร้ผล คำสาปที่ไม่สิ้นสุด แม้กาลเวลาจะผ่านไปหลายชั่วอายุคนแต่ผีพรายแก้วยังคง เป็นตำนานที่ชาวบ้านไม่อาจลืมได้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หนองน้ำนั้นในยามค่ำคืน เพราะยังคงมีเสียงกระซิบแผ่วเบาเสียงสะอื้นให้และบางคืนใครที่โชคร้ายอาจเห็นเงาของหญิงสาวยืนอยู่กลางบึงจ้องมองออกมาราวกับรอคอยบางสิ่ง หรือบางทีกำลังรอใครสักคนที่หลงเข้ามาเป็นเหยื่อของเธออีกครั้ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจด้วยครับ